ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เรามีกลุ่มไลน์แล้วนะคะทุกคนเข้ามาสแกนที่ด้านขวาบนได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันหรือมาอวดของในเกมก็ได้นะคะ ใครมีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยอะไรในเกมวิธีการเล่นวิธีการผ่านนู่นนี่นั่น ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มีคนคอยตอบอยู่แน่นอนนะคะ ก็เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้กลุ่มเราก็มีประชากรเพิ่มขึ้นทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็เข้ามา เยอะๆนะคะ พูดคุยกันสนุกดีนะคะ ตอนนี้ก็มาดูอีเวนต์กันดีกว่า เราอยู่ขั้นที่ 6 นะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ของอีเวนต์แล้ว 1 อาทิตย์แล้วเนาะ ยังอยู่ขั้นที่ 6 นะคะ ยังไม่ผ่าน แต่ว่ามีเพื่อนนะคะ ผ่านแล้ว เราส่วนตัวเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ในขั้นที่ 6 ต้องผ่านให้ได้ อุปกรณ์ฮีโร่ของเราอยู่ที่เลเวล 56 นะคะ ส่วนหัวส่วนตัวเลเวล 55 พลังรวมอยู่ที่ 683 พลังที่แนะนำอยู่ที่ 852 พรุ่งนี้ก็น่าจะผ่านแหละ ต้องผ่านให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้นะคะ อันดับ community อยู่อันดับที่ 73 นะคะ ก็เท่าๆเดิมนะคะ เดี๋ยวก็ไปไต่ใหม่ ไม่ได้ซื้อผู้ช่วยเพิ่มนะคะ ตอนนี้เพชรมีแค่ 308 เม็ดเอง แล้วก็อีเวนต์มินิเกมเต้นนะคะ อยู่อันดับที่ 6 นะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครมาสู้เราเลยอะ เราเล่นแค่วันละ 2 ครั้งเองนะทุกคน เราก็อยู่อันดับที่ 6 ละ โพนี่ชาวเมืองชมพูแหววต้องเป็นของเราแน่นอน วันจันทร์มารอกดรับได้เลยนะคะ ตอนนี้เพชรไม่สามารถที่จะไปซื้ออะไรได้เลยทุกคน เนี่ยว่าจะซื้อตัวเนี้ยแซเทอร์นาเรียนะคะ แต่ก็ราคาแรงนะ 710 ลดแค่ 11% เอง โอเคทุกคนวันนี้มาอัปเดตสั้นๆเท่านี้นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีอะไรละ เมืองก็ไม่ได้แต่ง ไม่รู้จะอวดอะไรด้วย มันก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ part 8 น่าจะ จบแหละขั้น 6 น่าจะได้รางวัลพรุ่งนี้ เพราะว่าขาดอีกนิดหน่อย เราก็ต้อง เล่นอัพอุปกรณ์ฮีโร่ให้มันไปถึงเลเวล 65 นะคะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะทันอยู่ ก็มาลุ้นกันว่าจะผ่านไหม ใครที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะคะ สู้ต่อไป ยังมีเวลาอยู่อีกตั้ง 4 วันนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ มีเวลาอยู่ทุกคน สู้อย่าไปยอมแพ้ ได้รางวัลไหนก็เอาไปก่อน เดี๋ยวมันก็วนมาอีกนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ